ภาพรวมชะตาชีวิตของท่านที่เกิดนักษัตรปีขาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ท่านได้สามดาวครึ่งค่ะ นิยามชีวิตของท่านคือ ถึงจะปีชง แต่งานมา เงินมี ความรักดี สี่ดาว พศที่เกิดนักษัตรปีขาลคือ พศสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ พระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ ท่านสามารถนมัสการพระธาตุช่อแฮได้จากคลิปนี้เลยนะคะ สีนำโชคคือ สีเขียว สีเทา สีดำ และสีน้ำเงินค่ะในด้านการงานช่วงครึ่งปีแรก ท่านจะยังเหนื่อยแล้วก็มีอุปสรรคอยู่ จะมีความกดดันพอสมควรค่ะ ขอให้ท่านอดทน ให้ท่านพยายามเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เพราะว่าเมื่อผ่านช่วงกลางๆปีไปได้ สถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้นมาก สำหรับท่านที่ทำงานประจำ เอกชน ราชการ รัฐวิสาหกิจ ผลของความเพียร ความทุ่มเทจะส่งให้ท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ท่านมีโอกาสถูกส่งไปดูงาน ส่งไปฝึกอบรม ท่านจะได้รับโอกาสที่ดี จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ขอให้รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้บังคับบัญชากับเพื่อนร่วมงานไว้นะคะ สำหรับท่านที่หางานอยู่ ท่านมีโอกาสได้งาน แต่ว่าช่วงแรกท่านจะต้องพยายามอย่างหนัก ให้ผ่านช่วงทดลองงานไปให้ได้ถ้าผ่านไปได้ ท่านจะมีโอกาสมั่นคง และก็อยู่ได้ยาวค่ะ สำหรับอาชีพอิสระ ทำธุรกิจ การค้าการขาย ภาพรวมจะดีขึ้นกว่าปีก่อน แต่ก็จะยังคงมีอุปสรรคอยู่ ดังนั้น ท่านอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรสูงเกินไปนะ เพราะว่าท่านจะเครียดได้ รวมถึงให้ชะลอการลงทุนอะไรใหม่ๆไว้ก่อน ให้ท่านทำสิ่งที่มีอยู่ในมือให้ดีที่สุดพยายามลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ไถ่ถาม ทักทายลูกค้าเก่าๆ เพิ่มช่องทางการเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆ โดยลงทุนแบบไม่ใช้เงิน หรือว่าใช้เงินน้อย เช่น การไลฟ์สด การตลาดผ่านไลน์ การทำ YouTube เพราะว่าเมื่อเริ่มเข้าสู่ปลายกุมภาพันธ์ หลังๆเมษายน อุปสรรคหลายๆอย่างจะค่อยๆคลี่คลาย แล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ ในด้านการเงิน ช่วงต้นต้นปีเป็นอะไรที่ต้องบริหารการเงินให้ดีค่ะ เมื่อสามารถผ่านพ้นไปได้ การเงินจะดีขึ้นมาก ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน การเงินจะกลับมาคล่องตัวเป็นช่วงที่สามารถเก็บเงินเก็บทองได้ ช่วงนี้ให้ออมไว้บ้างนะคะ การตัดสินใจในการสร้างหนี้หรือว่าซื้อของมีค่า มีราคา ต้องรอบคอบมากๆค่ะ ให้ซื้อทองหรือว่ากองทุนรวมเป็นการออมไว้บ้างก็ได้ อย่าเพิ่งลงทุนหนัก ถ้ามีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เช่น การซื้อบ้าน ซื้อรถ ก็ให้มั่นใจว่าหลังจากหักภาระค่าใช้จ่ายการผ่อนส่วนนี้ออกไปแล้ว จะไม่กระทบจนต้องไปกู้ยืมนะคะ เพราะว่าเมื่อเข้าช่วงกลางๆปีเนี่ย อุปสรรคเรื่องงานลดลง แต่ก็อาจจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้วางแผนมาก่อน ไม่คาดคิด เข้ามาให้ต้องใช้เงินได้ค่ะ แต่ว่าเมื่อผ่านกลางปีไปได้ การเงินจะค่อยๆดีขึ้นอีกครั้ง ท่านจะหาเงินได้ แต่ก็จะเหนื่อยหน่อย ต้องพยายามมาก แต่ก็จะส่งผลดีทั้งใจที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่น แล้วก็การเงินที่ดีขึ้น โชคดีอีกอย่างก็คือ ปีนี้ท่านจะมีคนคอยสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง บริวาร เพื่อนร่วมงาน หัวหน้า ครอบครัว ให้การอุปถัมภ์ ให้กำลังใจดีค่ะ มีปัญหาอะไรให้ปรึกษาครอบครัว หรือแฟนจะมีทางออกที่ดีนะคะ ในด้านสุขภาพ ท่านที่เกิดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องตับและก็ถุงน้ำดี ปัญหากล้ามเนื้อแล้วก็ความเครียดทางจิตใจ ให้ใส่ใจแล้วก็ระวังเรื่องความสะอาดของอาหารเมื่อต้องรับประทานอาหารนอกบ้าน เพราะท่านมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาเรื่องของทางเดินอาหารได้ค่ะ ให้ระวังเรื่องการบาดเจ็บจากการลื่นหกล้ม โดยเฉพาะปีขาลที่เป็นผู้สูงอายุ รวมถึงความปลอดภัยของตัวท่านเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องออกไปข้างนอก พยายามอย่าไปในที่อโคจร ที่เปลี่ยวๆ แล้วก็อย่าไปไหนมาไหนคนเดียว อย่ากลับบ้านดึกนะคะ ในด้านความรัก คนโสดจะมีคนเข้ามาให้ศึกษาดูใจค่ะ แต่ท่านก็จะยังลังเลในการที่จะตกลงปรงใจเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่ หรือว่าคำว่าแฟน เนื่องมาจากว่าการงานที่ยังค่อนข้างหนัก แล้วก็มีอุปสรรคให้ต้องแก้ไข บางท่านก็เพิ่งจะเริ่มงานใหม่ เลยต้องใส่ใจงานให้เต็มที่ก่อน ถึงแม้ว่าจะมีบางคนที่เข้ามาเป็นคนที่เหมือนว่ารอคอยมานาน เป็นแบบที่ใช่ ในใจท่านก็รู้สึกชอบ แต่ก็ยังศึกษาดูใจกันไปก่อน เพราะว่าที่สำคัญเนี่ยมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ทำให้ท่านต้องใช้เวลาศึกษาด้วย พอเข้ากลางๆปีปัญหาในเรื่องของการงาน การเงิน เริ่มเบาบางลง ท่านก็จะมาคิดที่จะเริ่มความสัมพันธ์ เริ่มตัดใครบางคนที่ไม่ใช่ออกไป แล้วก็อาจจะตัดสินใจไปต่อกับใครบางคนค่ะ สำหรับท่านที่มีคู่ให้ระวังเรื่องปัญหาจุกจิก สภาวะอารมณ์ เมื่อรู้ว่าเครียดว่าเหนื่อย ให้พยายามหามุมผ่อนคลายก่อนนะคะ แต่ว่าอย่าให้อีกฝ่ายเข้าใจผิด คิดว่าไม่สนใจ เบื่อ เมื่อใจเย็นลงจึงค่อยพูดค่อยจากัน ความหวาดระแวงจะเป็นอีกปัญหาหลักของคู่ท่านในปีนี้ คู่ของท่านอาจจะเผชิญบททดสอบครั้งใหญ่ ดังนั้นให้หาเวลาใส่ใจ ดูแลกันให้มากๆ ที่สำคัญต้องไม่มีความลับต่อกันนะคะ เหนื่อยก็ให้กำลังใจ ท้อก็คอยปลอบใจ ปัญหาใหญ่แค่ไหน ทุกเพียงไรก็ไม่มีอะไรหรือใครมาทำลาย ชีวิตคู่หรือคู่ชีวิตของท่านได้ค่ะ